สไตล์ hard bop เนี่ยถือได้ว่าเป็นสาขาใหญ่ของดนตรี jazz มาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950S เลยนะครับ มันเป็นสาขาใหญ่ขนาดที่ทุกคนเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นดนตรี jazz ในกระแสหลักนะครับ หรือที่เราเรียกว่า mainstream แต่ไอ้ความสาขาใหญ่ของมันเนี่ย มันก็มีการแตกย่อยๆ เป็นสาขานู้นสาขานี้อยู่ดีนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับดนตรี jazz สาขาย่อยของ hard bop 2สาขาครับ ซึ่งทั้งสองแนวเพลงนี้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากดนตรีแนวอื่นๆด้วยนะครับสองแนวเพลงนี้ก็คือ Soul Jazz แล้วก็ Funk ในแบบของ Hard Bop สวัสดีครับแอดมิน jazz แจ๋ครับ ก่อนที่เราจะพูดถึง 2 แนวนี้นะครับ ต้องย้อนไปนิดนึงไปถึงทศวรรษที่ 1940S กันก่อน ซึ่งไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยมันจะไปมีอิทธิพลในดนตรี hard bop อีกทีหนึ่งแล้วทำให้เกิดสาขาย่อยเหล่านี้ ในทศวรรษที่ 1940S นะครับ นอกจาก bebop ที่เกิดขึ้นมาใหม่ใน jazz แล้วเนี่ย ในดนตรีแนวอื่นๆ ที่มันนอกเหนือจาก jazz ไป มันก็มีแนวอื่นเกิดขึ้นมาเช่นกัน 2 แนวใหม่ที่ใหญ่มากๆเลยในช่วงนั้นก็คือ R&B หรือ Rhythm and Blues ส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือ Rock and Roll แต่แนวที่ส่งผลต่อ jazz มากๆเลยเนี่ยก็คือ R&B นะครับ ซึ่ง R&B เนี่ยตอนแรกมันก็รับอิทธิพลมาจาก jazz แต่ตอนหลังเนี่ยมันก็จะส่งอิทธิพลกลับไปที่ jazz จนทำให้เกิดแนวที่เรียกว่า Soul Jazz โน้ตไว้นิดนึงนะครับ R&B ใน 40 เนี่ยต่างจาก R&B ที่เราคุ้นเคยในยุค 90 มากๆเลยนะครับ R&B ในยุคแรกๆนะครับ เราต้องไปพูดถึงคนนี้กันก่อนเลย คนนั้นก็คือ Louis Jordan เขาก็เป็นทั้งนักร้องนะครับ นักแต่งเพลง แล้วก็เป็นมือแซกโซโฟนด้วย ในช่วงทศวรรษที่ 1940S เนี่ย เขาประสบความสำเร็จมากๆเลย ในขณะที่ชาว bebop jazz นะครับกำลังสาละวนกับความซับซ้อนของคอร์ด แล้วก็การเล่นในแบบ small group ที่แบบโต้ตอบกันไปอย่างสนุกสนานนะครับ จอร์แดนก็หันหน้าเข้าหาตลาดคนฟังส่วนใหญ่ จนได้เพลงฮิตติดชาร์ตทั้งชาร์ต R&B แล้วก็ชาร์ตเพลงป๊อปนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก่อนหน้าที่หลุยส์จอร์แดนจะประสบความสำเร็จนะครับ เขาก็มีความเกี่ยวข้องกับวงการ jazz มาก่อนด้วย ในปี 1936 นะครับหลุยส์จอร์แดนเนี่ยเล่นแซกโซโฟนอยู่ใน Chick Webb Orchestra นะครับที่ Savoy Ballroom แล้ว 2 ปีหลังจากนั้นนะครับหลุยส์จอร์แดนเนี่ยก็แยกตัวออกมาทำวงเองชื่อว่า Tympany Five เพลงของจอร์แดนนะครับก็จะมีทั้งความบลูส์ความ call and response หรือการโต้ตอบกันไปกันมาระหว่าง section หรือระหว่างนักร้องกับวง มีการใช้ stop time ให้นักร้องได้โวยวาย มีการเอื้อนนะครับ มีลูกเอื้อนแบบ blue blues ที่มันก็เชื่อมโยงมาจากบลูส์ในสมัยก่อน แล้วก็ feel holler ที่เป็นเหมือนเค้าลางของบลูส์อีกทีหนึ่งจอร์แดนนะครับก็ดึงรากพวกนี้เนี่ยกลับมาใส่ในดนตรีเขาหมดเลย ลองฟังเพลง Let the Good Times Roll ในปี 1946 ดูนะครับ จะได้ยินการ stop time แล้วก็การโวยวายแบบ blue blues ของเขา หรือจะเป็นเพลง Is You Is or Is You Ain't My Baby นะครับ ที่อัด 1943 แต่ปล่อย 1944 เราจะได้ยินแนวเบสนะครับที่เดินลง ซึ่งแนวเบสแบบนี้ก็จะโผล่อยู่ในแนวเพลงเทือกๆนี้อยู่บ่อยๆ ส่วนเรื่องของการใช้เครื่องดนตรีนะครับ ทั้งสองเพลงนี้เนี่ยก็จะได้ยินการใช้เครื่องดนตรีแบบ jazz เลย มีทั้งแบบกลุ่มเครื่องเป่า มีทั้ง rhythm section นะครับ กลองที่ตี groove แบบ jazz มีการใช้ทรัมเป็ตนะครับที่มีการเล่น mute คือฟังดูก็จะเห็นความเกี่ยวข้องนะครับ ความเชื่อมโยงระหว่างแนวดนตรีแบบนี้ กับแนวดนตรี jazz ที่มาก่อนหน้านั้น ส่วนอีกคนที่สำคัญในแนวพวกนี้นะครับก็คือ Ray Charles มือเปียโนนะครับนักร้องนักแต่งเพลง คนนี้เนี่ยผสมหลายแนวมากๆเลย เขาทำได้ทุกอย่างนะครับ Swing Pop R&B Rock and Roll Gospel แต่รากฐานทางดนตรีของเขานะครับจริงๆก็มาจากดนตรีโบสถ์แบบ Gospel เพลงฮิตในช่วงแรกๆของเขานะครับก็จะเป็นเพลง I Got a Woman ในปี 1954 ที่เทคนิคการร้องนะครับก็คือบลูส์เลยล่ะ มีการเอื้อนในแบบบลูส์ส่วนวงนะครับก็มาแบบบิ๊กแบนเลย แต่จะเป็นการเล่นในแบบใช้ riff นะครับ เครื่องเป่าเนี่ยจะเล่น riff ซ้ำๆเป็น background สิ่งเหล่านี้ก็คือเราจะเคยได้ยินกันในวงบิ๊กแบนในแบบของ Kansas City อีกเพลงก็ What I Say นะครับในปี 1959 เพลงนี้ก็มาแบบ rock and roll เต็มๆเลย แล้วก็อีกเพลงที่จะมีแนวเบสนะครับที่เดินลงแบบยอดนิยมเนี่ยก็คือเพลง Hit the Road Jack ในปี 1961 เพลงนี้จะมีการใช้นักร้องหญิงนะครับ แล้วก็กลุ่มนักร้องเล็กๆเนี่ยในการโต้ตอบกับ Ray Charles ด้วย มันก็ให้อารมณ์โบสถ์นะครับแบบ Gospel มี call and response ที่มีการโต้ตอบกันนะครับ ระหว่างนักร้องนำกับนักร้องคอรัส เพลงพวกนี้นะครับของทั้ง Louis Jordan แล้วก็ Ray Charles เนี่ยมันก็เทาๆนะครับ คือมันก็ไม่เชิงว่าจะอยู่ใน jazz แต่มันก็ไม่เชิงว่าจะอยู่นอก jazz มันแบบเหมือนอยู่ขอบๆผสมผสมกันอยู่ แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของดนตรีพวกนี้ก็คือความเป็นบลูส์ความโบสถ์ความเป็นกอสเปลแล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะส่งอิทธิพลกลับไปที่ดนตรี jazz อีกทีหนึ่งจนทำให้เกิดแนวที่เรียกว่า soul jazz ทีนี้เราก็เข้า soul jazz กันได้แล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่า soul jazz ก็จะเป็นดนตรีที่มันเทาๆอีกแล้วแหละ เพราะว่ามันผสมมันอื่นมาเยอะใช่ไหม soul jazz ก็จัดอยู่ในกลุ่มย่อยนะครับ อยู่ในสาขาย่อยของ hard bop เรียกว่าเป็น subset แล้วกันนะครับ ลักษณะเด่นก็อย่างที่บอกไป มันก็จะได้รับอิทธิพลความบลูส์ความกอสเปลความโบสถ์เข้ามา แน่นอนว่าก็ต้องมีการใช้ cadence นะครับแบบโบสถ์ก็คือการเล่นคอร์ดกลับไปกลับมาระหว่าง 4 กับ 1 เราเรียก cadence นี้ครับ 4 1 เนี่ยว่า plagal cadence ซึ่งมันจะให้เสียงที่ทางดนตรีเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นคำว่า amen ที่ใช้กันในโบสถ์นั่นแหละ แนว soul jazz ครับเราจะได้ยินการ call and response แบบเดียวที่เกิดขึ้นในดนตรีโบสถ์แต่นอกจากองค์ประกอบทางดนตรีแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของเนื้อหาสาระของเพลงด้วยนะครับ เพลงมันก็จะมีความบ่นชีวิต มีเนื้อหาต่อจิตใจต่อจิตวิญญาณของผู้ร้องผู้เล่นแล้วก็ผู้ฟัง มันก็จะเข้าถึงคนได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะคนที่มีรากฐานมาจากสิ่งเหล่านี้ที่เป็นองค์ประกอบของดนตรี ก็คือความโบสถ์ความกอสเปล ความบลูส์คอร์ดก็จะไม่ซับซ้อนไม่ยั้วเยี้ยมาก เน้น plagal cadence เน้น 4-1 ซึ่งสไตล์แบบนี้นะครับก็พบได้บ่อยมากในค่าย Blue Note ตัวอย่างเพลงที่เป็น soul jazz เด่นๆเลยเนี่ยก็ต้องเป็น Moanin' ในปี 1959 ที่แต่งโดย Bobby Timmons เพลงนี้เนี่ยเราเคยพูดถึงไปแล้วใน episode ของ Art Blakey and the Jazz Messengers เพลงนี้เป็นเพลง Hard Bop ก็จริง แต่อย่างที่บอกไว้ว่า Soul Jazz มันเป็น subset ของ Hard Bop Moanin' ก็เป็น Soul Jazz ด้วย ลักษณะเด่นๆก็มาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Plagal Cadence ในท่อน A มีความบลูส์ของตัวทำนองนะครับ มี call and response ระหว่างตัวทำนองหลักแล้วก็ตัวของคอร์ด เช่นทำนองท่อน A ปะปะดาบะดาบะดูดานี่คือคอร์ดนะครับ แล้วก็จะมี response ว่าทืดึดซึ่งไอ้เจ้าคอร์ดที่เป็นทืดึดเนี่ย มันก็จะเป็นคอร์ด 4-1 หรือ A main plagal cadence นั่นเอง ส่วนเรื่องความบลูส์ก็ไม่ต้องพูดถึงลีมอร์แกนที่โซโล่อยู่ในนี้เนี่ยบลูส์จ๋ามาอยู่แล้ว ตัว Bobby Timmons เองก็เต็มที่กับความบลูส์มากๆเช่นเดียวกัน อีกเพลงที่น่าสนใจนะครับก็คือเพลง This Here ของ Bobby Timmons อีกเช่นเดียวกัน เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม This Is Here Bobby Timmons ในปี 1960 นะครับ จุดเด่นของเพลงนี้เนี่ยก็คือมันเป็น soul jazz ที่จังหวะเป็น 3 ครับ ก็คือ soul jazz ไม่จำเป็นต้องเป็น 4-4 ครับ เราอาจจะอยู่ในมิเตอร์ 3-4 หรือ 6-8 อะไรเงี้ยก็ได้ แล้วในปีเดียวกันนี้นะครับ Nat Adderley มือทรัมเป็ตที่เป็นพี่น้องกับ Cannonball Adderley เนี่ย ก็ปล่อยมาอีกเพลงหนึ่งในอัลบั้ม Work Song ชื่อเพลงว่า Work Song เพลงนี้ก็เข้าแก๊ปของความเป็น soul jazz ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความบลูส์ความดิบ มี stop time มี call and response มาหมดเลย แล้วปี 1966 นะครับ ก็มีเพลงที่ถือว่าเป็นตำนานของ soul jazz ออกมา ก็คือเพลง Mercy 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 แต่งโดยโจสไวนิลนะครับ ในอัลบั้มของ Cannonball Adderley ที่ชื่อว่า Mercy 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 Live at the Club ซึ่งใน track เนี่ยเขาจะมีการพูดเกริ่นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือเหมือนอัดมาจากคอนเสิร์ตไลฟ์นั่นแหละ มันก็มีพูดถึงว่าเออชีวิตมันก็ยากแล้วบางทีเราก็ไม่พร้อมกับชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็มีเหมือนมีการเตรียม mindset ของคนฟังแล้วก็คนเล่นว่าอ่ะเราจะเพื่อชีวิตกันนิดนึงตอนนี้ ส่วนตัวเพลงเองนะครับก็จะแตกต่างไปจาก soul jazz ในก่อนหน้านั้นนิดหนึ่งเพราะมันจะมีความป๊อปอยู่มากๆ จังหวะกลองก็จะมีความตึกโป๊ะหน่อย ไม่สวิงแล้วโจโจะเลยนะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ดไฟฟ้าด้วย เอาล่ะทีนี้เราไปอีกแนวหนึ่งบ้างนะครับ แนว funk ถ้าพูดถึงแนวดนตรี funk นะครับ คนที่เป็นแบบเหมือนบิดาของ funk เลยเนี่ย ก็คือเจมส์บราวน์นักร้องนักแต่งเพลง แต่ว่ากว่าความ funk อย่างแท้ true จะมาเนี่ย ก็คือแบบ 60 กว่าๆไปปลายๆแล้ว ซึ่งเอาเข้าจริงมันมีเค้าลางมาก่อนหน้านั้นใน jazz นะครับ แล้ว funk ที่เกิดขึ้นใน jazz เนี่ยมันก็จะแตกต่างจาก funk อย่างแท้ true ของเจมส์บราวน์ด้วย funk ใน hard bop นะครับหรือ funk ใน jazz เนี่ยมันก็จะมีความแบบ feel คล้ายๆ boogaloo นะครับ มันจะกึ่งกึ่งจะสวิงก็ไม่สวิง จะ straight ก็ไม่ straight ค่อนข้างอธิบายลำบากครับต้องฟัง แล้วแต่ละเพลงเนี่ยมันก็ใช้อัตราส่วนไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ คือปกตินะครับ swing jazz เนี่ย subdivision ของมันเนี่ยมันก็จะหนักไปทาง triplet ซะมากกว่า แต่ว่าใน funk ในแบบของ hard bop เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยไอ้เจ้าตัว eighth note เนี่ยหรือเขบ็ตหนึ่งชั้นมันจะแบบโดนดึงเข้ามาใกล้กับ straight คืออัตราส่วนของเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับมันจะมีความยืดยืดหดหดจะสวิงก็ไม่สวิงจะ straight ก็ไม่ straight เพลงแรก ๆ ที่เราจะได้ยินอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเพลง Autumn Leaves ในเวอร์ชันของ Cannonball นะครับ อัลบั้ม Something Else ในปี 1958 อัลบั้มนี้ Miles Davis เล่นอยู่ด้วยนะครับ ใน intro ของเพลง Autumn Leaves เวอร์ชันนี้เนี่ย เราจะได้ยินอัตราส่วนของ eighth note นะครับ ที่มันมีความยืดยืดหดหดยืดหยุ่นไม่แน่นอน บางทีกลองก็แบบว่าดึง บางทีกลองก็ push บางทีเครื่องเป่าเข้ามาแล้วมันก็แบบอ้าวสวิงนี่หว่า มันจะดึงกันไปดึงกันมาครับ พอในปี 1962 นะครับ Herbie Hancock เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆ เขาก็ออกอัลบั้มแรกมาในชื่อ Takin' Off ซึ่งอัลบั้มนี้จะมีเพลงที่ชื่อว่า Watermelon Man ตัว groove กลองเนี่ย pattern ของมันเนี่ยจะมีความคล้ายๆนะครับ แต่ไม่เหมือนคล้ายกับ Bossa Nova จุดที่ต่างมากๆเลยคือ snare มือซ้ายเนี่ยเขาลง beat ที่ 2 หนักมาก ก็คือเน้นความ backbeat นะครับ มันก็จะมีความตึกโป๊ะกว่าทำนองโดยรวมนะครับ ก็จะมีความบลูส์เยอะอยู่ ก็เป็นการวิวัฒนาการเข้าไปหาความ funk อย่างแท้ true แล้วปี 1963 นะครับ ก็มีความแบบ hard bop funk อย่างแท้ true เกิดขึ้นครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Sidewinder นะครับ แต่งโดย Lee Morgan อัลบั้ม Sidewinder อัดในปี 1963 แต่ปล่อย 1964 นะครับ ทีมในอัลบั้มนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเด็ดเลยล่ะ ก็คือมี Lee Morgan ที่ทรัมเป็ต มีโจแฮนเดอร์สันที่เทเนอร์แซกโซโฟน แบร์รี่แฮร์ริสที่เปียโน บ๊อบครานชอที่เบส แล้วก็บิลลี่ฮิกกินส์ที่กลอง ซึ่งความน่าสนใจของเพลงนี้เนี่ยอยู่ที่อัตราส่วนของเขบ็ตหนึ่งชั้นที่ตีโดยบิลลี่ฮิกกินส์เนี่ยแหละครับ คือถ้าลองฟังดีๆอ่ะเขบ็ตหนึ่งชั้นมันจะแบบจะสวิงก็ไม่สวิงจะ straight ก็ไม่ straight มันมีความดึงๆอยู่ประมาณนึง ซึ่งเพลงนี้เนี่ยถ้าใครไม่สังเกตดีๆ แล้วก็ไม่ได้ศึกษามันอย่างจริงจังเนี่ย มันก็จะเล่นออกมาแล้วแบบไม่ใช่สไตล์การตีกลองในแบบของ Billy Higgins เลย เป็นเพลงที่ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ตีให้มันได้ feel นั้นเนี่ยยากมาก เหมือนเราต้องอยู่ในร่องระหว่างสวิงกับ straight แล้วในปี 1964 นะครับ Art Blakey and the Jazz Messenger เนี่ยเขาก็ออกอัลบั้ม Free for All ออกมา ซึ่งในอัลบั้มนี้เนี่ยมีเพลง Bossa Nova ที่ชื่อว่า Pensativa แล้ววิธีการตีของ Art Blakey ในเพลงนี้เนี่ย มันก็จะมีความแบบจะ bossa ก็ไม่ bossa จะสวิงไปที่ 16 note ก็ไม่สวิง มันจะกึ่งกึ่งขยโยกขยโยกอยู่ที่ 16 note นะครับ ก็ให้ความรู้สึกของ Bossa Nova ที่มีความแบบ funk funk ไปที่ 16 note ด้วย แล้วในปีเดียวกันนี้เองนะครับเจมส์บราวน์เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะพัฒนาแนว funk ออกมาอย่างจริงจังแล้ว เช่นเพลง Out of Sight นะครับที่ออกมาในปี 1964 หรือจะเป็นอีกเพลงหนึ่ง Cold Sweat ในปี 1967 นะครับ ที่แบบเขาพัฒนาเป็นแนว funk ไปเลยแล้วล่ะ ซึ่ง funk แบบแท้ true นี้นะครับ ก็จะเน้น subdivision ไปที่ 16 note เลย จุดนี้นะครับก็คือจุดแตกต่างระหว่าง funk ที่แบบ funk ไปเลย กับ funk ที่อยู่ใน hard bop ถ้า funk ไปเลยเนี่ยเขาก็จะเน้น 16 note subdivision แต่ funk ใน hard bop เนี่ยมันจะมีความขยกขยกระหว่าง swing กับ straight เหมือนกับว่าดึงกันไปดึงกันมา ซึ่งช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ Cold Sweat ออกมาเนี่ย Horace Silver ก็ออกเพลงใหม่มาที่อัดในปีก่อนหน้านั้นนะครับ ชื่อเพลงว่า Jody Grind ในอัลบั้ม Jody Grind เพลงนี้ก็จะมีความ blues ความ backbeat นะครับ คือแบบว่าเน้น snare ลง beat 2 แล้วในปี 1967 นะครับ Lou Donaldson ก็ออกเพลงมาชื่อว่า Alligator Boogaloo จากอัลบั้ม Alligator Boogaloo อีกแล้วแหละ ซึ่งเพลงนี้ก็จะใช้ออร์แกนด้วยนะครับ แล้วอัตราส่วนจังหวะเนี่ยก็คือเน้นไปที่ 16 โน้ตแล้วทีนี้ก็คือเขบ็ต2ชั้น subdivision มาเต็มๆเลย มันก็คือพัฒนาการนะครับของ funky ที่เกิดขึ้นใน hard bop เนี่ยที่จาก subdivision ของเขบ็ต1ชั้นเนี่ยมันดึงดึงกันไปดึงดึงกันมา มันก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ จนกลายเป็น subdivision ที่เป็น 16 โน้ตหรือเขบ็ต2ชั้นในที่สุดนะครับและในอนาคตเนี่ยมันก็กลายเป็นฟิวชั่นในแบบของ funk แบบ jazz funk fusion ไป ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่กำลังหัดตี funk เนี่ยอาจจะต้องสังเกตดีๆนิดนึงว่าเพลงนั้นน่ะมันเป็น funk ในแบบ funk อย่างแท้ true หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น funk ที่แบบ funky ใน hard bop ซึ่งเราก็ต้องปรับ subdivision ของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะเล่นเขบ็ตหนึ่งชั้นได้แบบดึงๆ ระหว่าง swing กับ straight หรือเปล่า หรือว่าเราจะเล่น subdivision ได้แบบ 16 โน้ตไปเลย จุดนี้นะครับมันเป็นรายละเอียดเล็กมากๆ แต่ว่ามันทำให้ 2 แนวนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งถ้าฟังแบบเผินๆอาจจะไม่ได้ยิน แต่ว่าถ้าเราเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้เนี่ย เราก็จะโปรขึ้นมาหนึ่งระดับเลยล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อธิบายยากนิดนึงอาจจะต้องฟังเพลงประกอบด้วยนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินอะไรพวกนี้เลย ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด thumb up กดกระดิ่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็เข้าไปสนับสนุนกันโดยตรงได้ที่ patreon.com/jazzjae สำหรับวันนี้แอดมินก็ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ